ครับ สวัสดีครับ พบกับบรรยากาศยามแลงแมนฟาร์ม ส.สูนฤทธิ์ครับ ปล่อยควายกินหญ้าก่อนเข้าคอก ปล่อยเบิดมื้อเลยครับ ให้เล็มหญ้าก่อนค่อยเอาเข้าคอกครับ เลี้ยงก็เลี้ยงบ้านบ้านครับ มีแต่เฟืองครับ หญ้า หญ้าปลูกกำลังขยายพันธุ์อยู่ครับ บ่ได้ตัดให้กินหลาย ก็กำลังเตรียมหญ้าปลูกให้เพิ่นอยู่ครับ ขยายมาได้จักสามสี่ไร่ครับ ก็จะเริ่มเฮ็ดท่อนพันธุ์ขาย ควายก็ควายบ้านบ้านเรานี่ครับ เลี้ยงง่ายกินง่ายครับ ตัวบ่ใหญ่หลายดอก งัวก็อยู่ในคอกครับบ่ได้เอาออก ช่วงนี้ อั่น แม่บ่สบายครับ ก็เลยต้องขังงัวยาวยาวเลยครับ มันมึนครับ บ่อยู่รั้วคือควาย ควายมันอยู่ง่ายกว่าครับ เบิ้มบายพาสครับ พ่อพันธุ์ประจำคอก อายุได้สองปีครับ จักเซิงเป็นรึบ่เป็นบุล่ะครับ เอาไว้คุมฝูงครับ คร้านจับสัตว์ เน้นแต่พ่อพันธุ์ครับ งัวก็สิอยู่ฝั่งทิศเหนือครับ นี่ครับงัวอีกสี่ตัว ลูก ซี วาย ศูนย์เก้าหก ลูกชายเป็นมาทาดอร์ ที พี ห้าสองแปดครับ ส่วนแม่นางอยู่กับแม่หั้นก็ลูก เจ เค ร้อยสิบ จำชื่อบ่ได้ครับ รู้แต่ว่า เจ เค ร้อยสิบ กับแม่นั่น ตัวนี้ก็หญ้าในตัดไปได้ประมาณอาทิตย์กว่าครับ น่าจะประมาณสองอาทิตย์นี้นะครับ ได้สองอาทิตย์แล้วล่ะ พอสิตัดได้อีกแล้วครับ แต่ว่ายังบ่ตัดครับ สิเอาไว้ขยายพันธุ์ ตัวนี้ตัดไปได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งครับ ใส่น้ำใส่ปุ๋ยคอก จะขยายอีกล็อกอยู่ครับ ตัวนี้ตัดไปตอนวันที่สิบกุมภาพันธ์ครับ ได้อายุยี่สิบห้ามื้อแล้วครับ ยาวเต็มที่ มันตัดได้แต่ตอนอายุยี่สิบเอ็ดมื้อแล้วครับ แปลงนี้ เป็นหญ้าอายุหนึ่งปีแล้วครับ จำตอบ่ได้ดอก อันนั้นเรื่องขั้นตอนที่สองครับ ที่ว่าถ่ายผ่านมาเบิ่งหนึ่งนี่ครับ อันนี้หญ้าในอายุประมาณหนึ่งปีนี่แหละครับ จำตอบ่ได้ดอก ตัดดู๋โพด อายุซาวห้ามื้อ แปลงนี้ก็ซาวห้ามื้อครับ รู้สึกว่าจะสั้นกว่าล็อกเมื่อกี้ครับ ทั้งที่ตัดพร้อมกัน แต่ก็ ประมาณกลางเดือนครับจะขยายพันธุ์ครับเฮ็ดเป็นท่อนพันธุ์ ก็จะเอามาใส่ล็อกนี้ครับ สองล็อกใหญ่นี่ครับ ประมาณกลางเดือนครับ แล้วก็จะขยายมาด้านหลังอีก ตัวนี้เป็นแปลงหญ้าคนครับ ตัดไปได้เดือนหนึ่งแล้วอัดน้ำคือยังหญ้าในเลยครับ แต่ว่าบ่สู้หญ้าในครับยังเลือพื้นอยู่คือเก่า อัดน้ำไปเต็มที่คือกันครับ เพราะหญ้าในอัดน้ำ สิบมื้อต่อเทื่อครับ แต่ถ้าน้ำน้อยก็ อัดเทื่อหนึ่งก็รอตัดได้เลยครับแต่ว่าจะยาวช้านิดจักหน่อย ของผมอัดสิบมื้อต่อเทื่อ นอกนั้นก็สิปลูกหญ้าในเบิดครับ ทางพุ่นแต่งไว้แล้วเหลือแต่ท่อนพันธุ์ครับ ผมสิใส่หญ้าใน ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับฟาร์มผม เคยใส่เนี่ยพวกตระกูลเนเปียแล้วครับน้ำท่วม ถ้าปีใดน้ำน้อยค่อยงามครับปีใดน้ำหลายนี่ท่วมตายเบิดเลย หญ้าหวายมันหลายครับหน้าผม นอกนี้อีก ก็สิใส่หญ้าในครับ เล่นหญ้าในล้วนๆครับ ก็ ให้มันได้หลายๆมันค่อยจะเริ่มเฮ็ดท่อนพันธุ์ขายครับตอนนี้เน้นขยายไปก่อน ตัวนี้ก็ ท้ายเขื่อนครับหญ้าหวายท่วม ถ้าปีใดฝนหลายนี่หญ้าหวายท่วมตายเบิดครับเนเปียอยู่นี่ หลายคนอาจจะเห็นคลิปหญ้าเนเปียอยู่สวนผมแล้วครับว่างามส่ำใดครับ หน้าแล้งนี่งามครับแต่ว่าหน้าฝนนี่สู้หญ้าหวายบ่ได้ครับ หลายอีหลี มีแต่หญ้าในแหละครับเสียอันเหยียบหญ้าหวายได้ ติดทางเลี่ยงเมืองทิศตะวันออกหนองคายกิโลเมตรที่เก้าครับ ถนนหมายเลขสองสี่เจ็ดครับ เบิ่งดูครับหญ้า หญ้าธรรมชาติเดือนกว่าละ กับหญ้าในอาทิตย์กว่าครับ ทั้งทึ่งประมาณสองอาทิตย์ ต่างกันหลายครับ ผมก็แต่งถนนให้รถ ที่มาซื้อท่อนพันธุ์เขาง่ายๆครับ เบิ่งครับหญ้า ตัดไปได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งครับ ก็ เฮ็ดเป็นถนนให้มันเข้าง่ายออกง่ายครับ ขนง่ายเดี๋ยวก็เอาหญ้าในมา ช่ำใส่ถนนครับ อันนี้หญ้าประมาณสองอาทิตย์ครับที่ตัดไป หนาแล้วครับ ก็รอให้แห้งแล้วก็จะตัดไปปลูกสองล็อกนั่นครับที่ว่าแต่งไว้ ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับเด้อขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้นำด้วยครับช่องน้อยๆจะได้เติบโตครับ ขอบคุณครับ